サワディーカープ。皆様こんにちは。
สวัสดีทุกคน
えー、すすきのじごろうです。
เดือนนี้เราจะส่งจดหมายข่าวสุภโชคให้กับคุณ
今月もスパチョーク通信お送りいたします。ただですね、まあ、今月も
อย่างไรก็ตามไม่มีข่าวดีมากนักในเดือนนี้
あまり良いお話はありません。
มันยากจริงๆ
本当に辛いです。もっとですね、スパチョークの活躍をですね、
อยากจะมาแบ่งปันเพิ่มเติมเกี่ยวกับประโยชน์ของสปาช็อคค่ะ
お伝えしたいんですけれどもね。さあ、山形をですね、
ในแมตช์นี้ซึ่งยามากาตะเล่นในบ้าน
ホームに迎えたこの試合ですけれども、スパチョークは
สุภโชคได้ลงเล่นเป็นตัวจริง
スタメン出場となりました。ですけれども、あの、前線のね、
อย่างไรก็ตามแนวรุกทั้งสามไม่สามารถทำงานร่วมกันได้
スリートップがまあ、どうにも噛み合わなくてですね、こう動き出しが
มีการเคลื่อนไหวน้อยมาก
少なくて、バックラインからね、パスの出しどころがないんですよ。で、スパチョークが
และไม่มีที่ให้ผ่านจากแนวหลัง แม้กระทั่งตอนที่สุภโชคได้บอลเขาก็ยังต้องดิ้นรนหาช่องจ่ายบอลต่อไป
ボールを持ってもですね、出しどころが見つからずにですね、苦しむ場面っていうのが続きます。
วิ่งให้เร็วขึ้น
もっと走ってくれっていうね、
เขาถูกพบเห็นแสดงท่าทางเช่นนี้ต่อพันธมิตรของเขาหลายครั้งในทางกลับกันยามากาตะ
ジェスチャーを味方に送る姿っていうのも何度か見られました。で、一方の山形なんですけど、何度オフサイドに
ยังคงเล่นอย่างละเอียด
なっても、もう
โดยมุ่งเป้าไปที่พื้นที่ด้านหลังแนวรับ
繰り返しね、とにかく
ไม่ว่าพวกเขาจะล้ำหน้ากี่ครั้งก็ตาม
裏のスペースを狙い続ける徹底ぶりでした。で、この姿勢がですね、実を結びまして、
ทัศนคติเหล่านั้นได้ผลเมื่อพวกเขาทำประตูแรกได้
えー、先制点、こちら奪われてしまいました。で、後半には、まあ、フリーキックを直接
ครึ่งหลังพวกเขาได้เตะฟรีคิก
決められまして、
ตรงๆขยายความนำห่าง
まあ、リードを広げられるという展開です。で、札幌はですね、途中出場の宮澤選手が、まあ、いってんを
สิ่งที่ซัปโปโรสามารถทำได้คือเอาแต้มคืนมาได้หนึ่งแต้มจากตัวสำรองมิยาซาวะ
返すのが精一杯でした。でも、ボールはね、
แม้ว่าพวกเขาจะครองบอลได้
保持しているんですけれど、
แต่การโจมตีของพวกเขากลับขาดพลัง
攻撃に迫力がなくて、まあ、
และไม่ชัดเจนว่า
どうやって点を取るんだろうと。
พวกเขาจะทำคะแนนได้อย่างไร
これがちょっと見えないんですね。で、アイディアもテクニックもあるスパチョークがですね、
สุภโชคมีไอเดีย และเทคนิคแต่ไม่ได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์เต็มที่
あまり活かされていない。まあ、そんなね、こう、もどかしさが
มันเป็นเกมที่ทำให้เราหงุดหงิดใจมาก
残る試合でした。さあ、アジアカップ本戦をかけた、まあ、重要なね、
นี่คือสองแมตช์สำคัญที่จะตัดสินว่า พวกเขาจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเอเชียนคัพหรือไม่
に連戦。私もあの、リアルタイムで
ฉันก็ดูมันแบบเรียลไทม์เหมือนกัน
見ておりました。で、台湾との試合なんですけれども、
พูดตรงๆว่าในแมตช์ที่เจอไต้หวัน
ちょっとね、
ดูเหมือนจะมีความแตกต่างกันมากในเรื่องความสามารถ
実力差はかなりあるように見えました。
ですので、いち試合目のね、
นั่นเป็นเหตุว่าทำไมสกอร์เกมแรกสองถึงศูนย์
スコアにたいゼロだったんです。
ถึงรู้สึกน่าผิดหวังเล็กน้อย
ちょっと物足りなさをね、感じましたね。まあ、ただ、
อย่างไรก็ตามในแมตช์ที่สองความแตกต่างในความสามารถก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนในคะแนน
に試合目ではね、この実力差っていうのはしっかりとね、スコアに反映されまして、まあ、内容もね、
เป็นแมตช์ที่เราสบายใจได้ทั้งเนื้อหาและผลการแข่งขัน
結果も、まあ、安心できるね、試合になったかなと思って見ておりました。で、そして何よりですね、
และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือช็อกสปา
っていたのがスパチョークですよ。もう、
หากคุณมีบอลโอกาสก็จะเกิดขึ้นได้มากขึ้น
ボールを持てば、高い確率でチャンスがね、生まれていたなと。で、この試合ね、
ในนัดนี้เขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมโดยทำได้หนึ่งประตูและสามแอสซิสต์
えー、いちゴールスリーアシストと。まあ、大活躍ね、してましたね。
ขณะเดียวกันก็มีการแข่งขันระหว่างทีมชาติญี่ปุ่น
でですね、まあ、ちょうど同じタイミングでですね、まあ、日本代表とブラジル代表の試合がね、
กับทีมชาติบราซิล ทำให้งานนี้ไม่ได้ดึงดูดความสนใจมากนัก
あの、行われていましたから、まあ、ちょっとね、あの、スパチョークに対する注目度はね、あまり高くは
แต่บรรดาแฟนบอลซัปโปโร ก็ยังคงจับตาดูผลงานของสุภโชคอย่างใกล้ชิด
なかったんですけれども、まあ、札幌サポーターはね、こう、しっかりとスパチョークの活躍っていうのも、ちょっとね、チェックしておりました。で、
ผมประสบความสำเร็จในฐานะสมาชิกทีมชาติไทย
代表で結果を出したで、札幌でもね、同じようにも輝いてほしい。
ฉันหวังว่าพวกเขาจะเปล่งประกายเจิดจ้าเช่นกันในซัปโปโร
そんな声がね、あの、たくさん上がっておりました。で、まあ、何よりですね、あの、スパチョークがね、
เสียงดังกล่าวก็มีอยู่มากมาย และที่ดีที่สุดคือสุภโชคจบการแข่งขันโดยไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ
怪我なく試合を終えたと。これがね、あの、本当に一安心でした。あとね、あのー、元札幌の
นอกจากนี้อดีตนักเตะซัปโปโรชนาธิป
チャナティップもね、まあ、非常に好調でして、これは札幌ファンとしてもね、
ก็อยู่ในฟอร์มที่ดีเช่นกัน
まあ、嬉しいニュースになったかなと
ถือเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆซัปโปโรมากขึ้น
思います。なんですけれども、あの、この直後ですよね。
อย่างไรก็ตามไม่นานหลังจากนั้นก็มีข่าวแพร่สะพัดว่าผู้จัดการอิชิอิถูกไล่ออกกะทันหัน
石井監督がね、この電撃解任というニュースがね、日本でも報じられました。
ในญี่ปุ่นหลายๆคนยังแสดงความเห็นว่าเรื่องนี้ไม่สมเหตุสมผล
まあ、このね、日本でも、あ、さすがにこれ理不尽じゃないかっていうね、声は多く上がってはいました。まあ、ちょっとね、交代のその背景っていうのは、まあ、我々にはね、よくわかりませんけれども、
เราไม่รู้แน่ชัดว่าเหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนตัวครั้งนี้คืออะไร
まあ、ただね、とにかくタイ代表がですね、まあ、これをきっかけに、まあ、良い方向に
แต่เราหวังว่านี่จะเป็นโอกาสให้ทีมชาติไทยก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้น
進んでくれることをね、まあ、ちょっと願うしかないかなという、はい。アウェーのね、
เกมเยือนเป็นการเจอกับโทยามะ
一戦となりました。この相手、
ซึ่งอยู่ในโซนตกชั้น
降格圏に沈む富山でした。で、まさにね、これ崖っぷちのね、
มันเป็นแมตช์กับทีมที่เกือบจะพ่ายแพ้จริงๆ
チームとの対戦だったんですけれども。まあ、一方の札幌もですね、これ、ここでもし負けるようなことがあると、
ในทางกลับกัน หากซัปโปโรแพ้ที่นี่โอกาสเลื่อนชั้นของพวกเขาก็แทบจะไร้หวัง
もう昇格の可能性がもうほぼ絶望的になってしまうと。
พวกเขายังจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลุ้นระทึก
だから同じくね、もう崖っぷち、崖っぷちの状況でした。
อีกด้วย
で、そんな中ですね、まあ、タイ代表から戻ってきたばかりのスパチョークは
ในขณะเดียวกันสุภโชคที่เพิ่งกลับจากทีมชาติไทย ลงสนามเป็นตัวจริงในม้านั่งสำรอง
ベンチスタートとなりました。で、疲労をね、
เมื่อพิจารณาถึงความเหนื่อยล้าของเขาแล้ว
考えれば、まあ、ベンチ外でもおかしくはなかったなと思うんですけども、
คงไม่น่าแปลกใจ หากเขาต้องนั่งสำรอง
まあ、それだけにですね、
แต่การได้เห็นเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมก็ถือว่าน่าแปลกใจเล็กน้อย
中盤で、まあ、途中出場したのがね、ちょっと驚きではありました。で、この試合を決めたのはもうキャプテンのね、
คนที่ตัดสินแมตช์นี้คือกัปตันทาคามิเนะ
高峰選手。まあ、なんとあの、スーパーミドルシュー
พวกเขาเอาชนะโทยามะได้ด้วยการยิงกลางสุดเด็ดเพียงสองครั้ง
トをに発決めて、まあ、富山をねじ伏せたと。そんなゲームでした。で、このゴールで高峰っていうのは今シーズン
ซึ่งทำให้ทาคามิเนะมียอดประตูรวมในฤดูกาลนี้อยู่ที่
はちゴールなんですね。
แปด ประต
これボランチなんですけど、まあ、チームトップです。
ู การเป็นกองกลางตัวรับตัวเก่งของทีมถือเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งจริงๆเขาได้แสดงให้เห็นถึงการมีตัวตนของเขาไม่เพียงแต่ในส่วนของประตูเท่านั้น
これはちょっと驚異的な数字なんじゃないかなと。で、もちろんね、ゴール以外でも、もう随所で存在感放っていまして。
แต่ยังรวมถึงในด้านอื่นๆด้วย
まあ、相手からするとね、もうちょっと手がつけられないなという
โดยกลายเป็น ผู้เล่นที่ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถแตะต้องได้
存在になってるかなと思います。ただ一方でですけども、
ในทางกลับกันสถานการณ์ปัจจุบันที่กองหน้ากำลังประสบปัญหาในการทำประตูก็ยังไม่ดีขึ้น
フォワードがなかなかね、点が取れていないという現状はちょっと不健全かなと。で、この試合もですね、やっぱり前線の迫力不足ですね。
ในแมตช์นี้การขาดพลังในแนวรุกการเจาะเข้าไปในกรอบเขตโทษที่จำกัด
エリア内への侵入の
และการเคลื่อนไหวสนับสนุนที่เชื่องช้า
その少なさ。で、あとね、
ล้วนเห็นได้ชัดเจน
サポートする動き、
และประสิทธิภาพโดยรวมก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรได้รับการยกย่อง
サポートする動きの鈍さっていうのがちょっと目立ちまして、内容としてはですね、ちょっと褒められたものではなかったかなと。で、スパチョクの出場時間は、まあごふんほどだったんでね、
สุภโชคเล่นไปแค่ประมาณห้านาทีเท่านั้น
まあ
การประเมินเป็นเรื่องยากแต่ผู้วิจารณ์บางคนกล่าวว่า
評価を下すのはちょっと難しいかなとは思うんですが、
เราต้องการใช้สเปโต้มากขึ้นเนื่องจากเห็นได้ชัดว่า
前線のね、アイディアが不足していて、これが目立っていたんで、
ขาดแนวคิดตั้งแต่แรก
もっとスパチョクを使いたかったと。まあ、そのようにね、言っている解説者もおります。で、まあ、結果だけ見ればね、まあ、アウェーで勝ち点さんをしっかり取れたと。
หากดูเฉพาะผลงานเกมเยือนเราก็เก็บได้สามแต้มแล้ว
そういうゲームではあるんですけど、
อาจกล่าวได้ว่าพวกเขาชนะแม้ว่าพวกเขาจะมีผลงานไม่ดี
悪いなりに勝ったとね、言えるものの、一方で、
แต่ก็อาจมองได้ว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่เมื่อเจอกับคู่แข่งในโซนตกชั้นเช่นกัน
降格圏に沈む相手に低調な内容というふうにも捉えられる試合だったかなと。ですので、この試合のね、評価っていうのは、
การประเมินแมตช์นี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนในแมตช์หน้า
次のね、試合で変わることになるのかなというふうに思っておりました。今季台風の目となっているね、
มิโตะกลายเป็นจุดสนใจในฤดูกาลนี้
水戸なんですけど、この時点での
ณจุดนี้เราอยู่ในอันดับที่สองซึ่งถือว่าน่าพอใจ
順位は堂々のにいでした。間違いなくね、こう強敵とのね、
มันเป็นแมตช์ที่ต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอน
対戦にはなったんですけれど。で、この試合、スパチョークはスタメン出場でした。
สุภโชคลงเป็นตัวจริง
で、序盤はですね、
ในช่วงแรกญี่ปุ่น
こう、水戸のね、サイドの
ใช้พื้นที่ข้างของมิโตะได้ดีมาก
スペースをうまくついて、
และสร้างโอกาสได้หลายครั้ง
再三ね、チャンスを作り出すことができました。
が、エリア内の侵入が少なくてですね、
อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่สามารถเข้าไปในกรอบเขตโทษ
なかなかね、いい位置からシュートが打てませんでした。
และไม่สามารถยิงจากตำแหน่งที่ดีได้
本当ね、
เกมดำเนินต่อไปโดยที่ไม่มีแนวทางที่ชัดเจนว่าเราจะทำคะแนนได้อย่างไร
どうやって点を取るのかっていうのが見えない展開がね、続いております。で、ワントップのアマドゥは、
อามาดูเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าไม่หันไปข้างหน้าเมื่อได้รับบอล
ボール受けてもね、ボール受けて、前を向かない。前向かない。
ไม่เข้าไปในกรอบเขตโทษและลอยออกไปทางด้านข้างมากเกินไป
で、エリアに入っていかない。あと、サイドに流れすぎるっていうね。ただ、アマドゥだけが悪いわけではなくて、そのアマドゥをサポートする動きもね、
อามาดูไม่ใช่คนเดียวที่ทำผิด และมีคนสนับสนุนเขาน้อยมากทำให้เขาถูกแยกออกจากสังคม
乏しくて、これ孤立していた状態だったんです。で、スパチョークも決定的なね、
สุภโชคยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำหน้าที่เด็ดขาดใดๆ
仕事はちょっとできなかった。で、そんな中、水戸はわずかなチャンスをね、
ในขณะเดียวกันมิโตะก็ใช้โอกาสเล็กๆน้อยน้อยยิงประตูแรกได้สำเร็จ
ものにして先制いたします。で、後半はちょっと札幌ね、
ในครึ่งหลังซัปโปโรส่งอาราคาวะลงเล่นแทนมิงยูที่ฟอร์มไม่สู้ด
精彩を欠いていたパク・ミンギョを下げまして、まあ、アラノをね、投入したんですけれども、これでようやっとチーム全体のリズムがね、戻り始めます。
ี นี่เป็นช่วงเวลาที่ทีมทั้งหมด เริ่มกลับมาอยู่ในจังหวะอีกครั้ง
で、試合の主導権は握っていたんですけれども、札幌がね、
ซัปโปโรเป็นฝ่ายได้เปรียบในเกมนี้ แต่ไม่สามารถทำประตูสุดท้ายได้
最後のフィニッシュにつながらないんですね。で、この試合、なんと、
ที่น่าทึ่งคือพวกเขามีโอกาสยิงเข้ากรอบเพียงครั้งเดียวตลอดทั้งเกม
枠内のシュート、枠内のシュートが、試合通してたったいっぽん。まあ、終盤にはですね、こう、目が覚めるよね、
ในช่วงท้ายเกมก็มีการส่งบอลแบบวันทัชอันน่าตื่นตาตื่นใจผ่านแนวรับของมิโตะไปได้
こう、ワンタッチパスで水戸の守備をね、切り裂くシーンなんかもあったんですけれども、
แต่กระสุนก็พลาดเป้าเช่นกัน
そこのシーンもですね、シュートが枠捉えられなかったんですね。で、結局ね、スパチョークはフル出場でした。
สุภโชคลงเล่นเต็มเกม เขามีส่วนร่วมในการส่งบอลอันยอดเยี่ยม
で、今お話しした華麗なパスワークにもね、絡みまして、
และแสดงให้เห็นถึงการมีตัวตน
まあ、存在感は見てたんですけれど、
แต่ไม่สามารถนำทีมไปสู่ชัยชนะได้
チームを勝利に導くことはね、まあ、できませんでした。で、結果は
ผลการแข่งขันแพ้ไปศูนย์ถึงหนึ่ง
ゼロいちの敗。で、今後ですね、残りよん試合ですけども、札幌がよん連勝したとしても、
แม้ว่าซัปโปโรจะชนะรวดสี่เกมแล้วก็ตาม หากทีมชั้นนำอื่นชนะ
他の上位チームが
แม้แต่เกมเดียว
いっ勝でもするとですね、
โอกาสที่ซัปโปโร
札幌の昇格の可能性は消えます。
จะเลื่อนชั้นก็จะหายไป
消えます。で、札幌昇格には、札幌のよん連勝と、
เป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจว่า หากซัปโปโรจะเลื่อนชั้นได้
ライバルチームが残りよん試合で連敗するっていうのが、
เงื่อนไขก็คือซัปโปโรจะต้องชนะ สี่เกมติดต่อกัน
まあ、これがほぼ条件と
และทีมคู่แข่งจะต้องแพ้ทั้งสี่เกมที่เหลือ
お伝えすればね、わかりやすいんじゃないかとは思います。一応ですよ、数字上の可能性は残ってはいるものの、
แม้ว่าความเป็นไปได้ทางคณิตศาสตร์ยังคงอยู่แต่พูดตามตรงแล้วมันไม่สมจริงอีกต่อไปแล้ว
まあ、正直ね、現実的ではないかなという状態です。
まあそういうことでですね、札幌はまあ来季も
แทบจะแน่นอนแล้วว่า ซัปโปโรจะยังคงอยู่ใน
ジェイツー残留っていうのはまあ決定的となりました。
เจสอง ในฤดูกาลหน้า
で、J リーグはシーズンの移行を控えておりまして、
ฤดูกาลเจลีก มีกำหนดเริ่มต้นในเดือนสิงหาคม
まあこれからですね、いちねんはんの
ซึ่งหมายความว่าสโมสรจะแข่งขันในเจลีกสอง
間ジェイツーで戦うことになりそうです。
เป็นเวลาปีครึ่ง
まあこれは選手たちのキャリアにもまあ大きな影響をね、与える
ถัดไป สิ่งนี้จะมีผลกระทบอย่างมากต่ออาชีพของผู้เล่น
ものになりそうです。まあこの冬のね、移籍
ความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นในตลาดซื้อขายนักเตะฤดูหนาวนี้
市場、去就には不安が広がります。で、もしかすると、スパチョークも
และบางทีสุภาโชคอาจต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ
大きな決断を下すかもしれません。私の心はね、すっかり沈んでおります。
ใจฉันจมดิ่งลงจริงๆเดือนหน้าอาจเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์วิดีโอนี้
もしかすると、来月にはですね、この動画シリーズも最終回をね、迎えてしまうことになるかもしれません。
แต่ผมก็ยังอยากจะสนับสนุนสปาโชคและซัปโปโรต่อไปจนถึงที่สุด
それでもですね、最後の最後まで、スパチョークと、あとね、まあ、札幌の応援はね、し続けたいなと思っております。
ฤดูกาลนี้เหลือเวลาอีกไม่มากนัก
シーズンはもう残りわずかです。どうかですね、皆さんもですね、
ขอทุกคนช่วยกันสนับสนุนพวกเขาจนถึงที่สุดนะครับ
最後まで一緒に応援していただければなと、スパチョークのことを応援していただきたいなと思います。
หากคุณตั้งตารอที่จะเห็นความสำเร็จของสุภโชค
スパチョークの活躍をね、願っている方はぜひね、チャンネル登録と高評価の方、
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
ぜひよろしくお願いいたします。
และกดไลค์ให้ด้วย
今回もご視聴ありがとうございました。
ขอบคุณที่รับชมครับ
また来月お会いいたしましょう。
เจอกันใหม่เดือนหน้าครับ